อืม
อาจารย์
ฮะ
รอนาน
รอนานเลยนะเออ
ไหมคะ
ครับครับครับโอ้โห อืม
พี่อุ๋ย โยดูทีวีทีให้พี่
โอ้
พี่พี่อุ๋ยพี่อุ๋ย
เนี่ยเอาไงเอาดูถ้าทางมัน
ไปแล้วนะคะ
ไปไหมคะ
อ่าหลังจากที่เจรจากันกับทางพี่ปูเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็เจรจาหนี้นะ เขาอยากจะขอลดหนี้เหลือประมาณล้านสี่ทางนี้ก็รับเงื่อนไข นะแต่คราวนี้พอรับเงื่อนไขแล้วลดหนี้เนี่ยเขาต้องจ่ายทีเดียวเลยเขาก็ยังไม่สะดวกจ่ายอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะ เงื่อนไขที่สองเนี่ยเขามีความประสงค์จะดำเนินคดีกับลูกความผมลูกหมีว่าไปหมิ่นประมาทออกทีวีอะไรเงี้ย นะเขายังมีความประสงค์ดำเนินคดีเพราะฉะนั้นก็ให้เขาดำเนินคดีไปนะแล้วก็ไปสู้กันในศาลเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่จบแต่ก็อาจจะมีการมา นัดมาเจรจากันใหม่นะครับหรือไม่อย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะทางนี้ก็พร้อมที่ขึ้นศาลครับ
ในยอดล้านสี่เขากำหนดไหมครับว่าจะจ่ายวันไหนครับ
เขาเขาไม่จ่ายนะ เขาพูดชัดเลยเขายังไม่จะไม่มีความจำเป็นต้องจ่าย ครับเพราะฉะนั้นมัน
จริงๆมันแยกกันไหมคะคดี
มันคนละเรื่องไงสมมุติว่าโอเคเราเป็นหนี้ก็ใช้ถูกไหมล้านสี่ก็อ่ะลดหนี้ให้หกแสนก็ต้องเอาตังค์มาจ่ายแต่เขาบอกเขายังไม่สะดวกแต่เขายังเขาก็วันนี้จะแจ้งความดำเนินคดีกับอ่าลูกหมี นะข้อหาหมิ่นประมาททั้งนี้ไม่มีปัญหาก็ไปสู้กันในศาล นะครับอันไหนเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดแต่อันไหนถ้าคุณทำผิดคุณเป็นหนี้แล้วยังไม่ได้ชำระคุณก็มีหน้าที่ต้องชำระแค่นั้นก็ว่ากันไปคนละคดี
แล้วทางทางลูกหมีได้ยื่นข้อเสนอให้เขาไหมครับว่าจะต้องจ่ายวันไหนในยอดที่เราไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อก็คือพอเรายื่นข้อเสนอให้เต็มที่แล้วก็คือที่ล้านสี่แต่พี่เขาก็บอกว่าเขายังไม่สะดวกที่จะจ่าย
ได้กำหนดวันไหมครับว่า
ก็เลยยังไม่ได้กำหนดเลยค่ะก็เลย ก็เลยเป็นการเจรจาที่ไม่สำเร็จ
สรุปวันนี้ก็คือไกล่เกลี่ยไม่
ไม่สำเร็จนะก็คือสรุปง่ายๆว่าเขาบอกไอ้หนี้ที่ต้องใช้ล้านสี่เนี่ยเขามีตังค์จ่ายแต่เขาไม่สะดวกจ่ายอันที่หนึ่งนะอ่าเขาบอกเดี๋ยวไปกดเงินก็ได้ล้านสี่อะไรเงี้ยนะแต่เขาบอกว่าเราไปทำชื่อเสียงเขาเสียหายมาออกทีวีออกสื่ออะไรเงี้ยทำให้เขาเสียหายตรงเนี้ยมันมากกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะ นะครับ
นี่คือเหตุผลของเขา
เหตุผลเขาคืออย่างนี้เลยตรงไปตรงมาเลยนะครับ
สถานการณ์ตึงเครียดไหมคะข้างใน
ก็ไม่ค่ะก็ก็ไม่ค่ะก็เป็นเรื่องเดิมๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเราจากสองล้านจะลดเหลือล้าน เหมือนเดิมไหม
ก็เดี๋ยวต้องเริ่มเจรจาใหม่คุยใหม่หมดเลยเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ
นัดกันอีกทีเมื่อไหร่ยังไงคะ
ประมาณสองอาทิตย์ ครับประมาณ
เหตุผลอะไรคะอาจารย์กับการที่เขาไม่จ่ายเพราะตอนแรกก็บอกว่าก็พร้อมจ่าย
ครับ
เขาก็ให้เหตุผลว่าอะไรทำไม
เขาก็บอกเขาไม่พร้อมจ่ายเพราะว่าเราลูกหมีไปออกทีวีมาให้สัมภาษณ์นักข่าวทำให้เขาเสียหาย ครับนะ
แล้วเขาเขาได้บอกไหมครับว่าในการที่เขาจะฟ้องในที่นี้ฟ้องยอดเท่าไหร่อะไรยังไง ไม่ได้บอกใช่ไหมครับ
แต่ทางเราก็ยืนยันว่าพร้อมสู้แน่นอนในเมื่อเขาจะฟ้องมาเราก็พร้อมสู้ด้วย
ก็ตามรูปคดีเลยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างก็คืออยู่ในคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ เออ
ตอนนี้เหลือเขาแค่รอคุยนัดไกล่เกลี่ยกันอีกรอบนึง
ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นคนละคดีมองว่ามันเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่จ่ายก่อน
เอ่อก็มองได้สองอย่างมองเป็นข้ออ้างเพื่อไม่จ่ายก็ได้นะหรืออ่าเป็นการอ่าใช้สิทธิตามกฎหมายก็ได้แต่จริงๆเนี่ยเกี้ผมก็คุยกับท่านผู้กำกับนะ
ค่ะ
เอ่อว่าเนี่ยมันก็จบไปที่คดีเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยนะแจ้งความเนี่ยก็จ่ายไปส่วนจะดำเนินคดีลูกความผมกี่คดีก็ตามสบายเลยเต็มที่เลยนะก็ไปสู้กัน
อืม
นะจริงๆมันมันคนละประเด็นคนละการกระทำแต่คราวนี้วันนี้เขาบอกว่าเอ่อเขาไม่จ่ายเพราะเราไปให้สัมภาษณ์สื่อทำให้เขาเสียหายก็ว่ากันไปก็ไม่เป็นไรก็ก็ไปสู้คดีกัน นะแต่จริงๆอยากให้แยกกันนะมันคนละเรื่องกันเป็นหนี้กับเอ่อเอ่อหมิ่นประมาทมันคนละอย่างกัน
อืมอันนี้เรื่องนี้นี่จะต้อง
กังวลใจไหมคะเขาฟ้องหมิ่นเราว่าเราไปทำลายชื่อเสียงเขาอย่างเงี้ยค่ะเครียดไหมคะ
อืม
ก็ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรค่ะก็ไม่
อืม อืม
เราคิดว่าจุดไหนคะที่มันทำให้เขาคิดว่าเราทำให้เขาเสียหายที่ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็เป็นความคิดของทางพี่ๆเขาค่ะแล้วลูกหมีไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าเขาจะไปรู้สึกตรงไหน
อืม อืมเรื่องนี้นี่มาเคลียร์กันที่นี่อีกสองอาทิตย์ส่วนเรื่องหมิ่นประมาทนี่ต้องไปไปที่ศาลเลยทีเดียวหรือว่าต้องมาที่นี่กันอีกรอบหนึ่งครับ
ตะกี้บอกเขาบอกเขาจะแจ้งความนะ
ค่ะ
อ่า
แจ้งแจ้งที่โรงพักอะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ
อืม
ทั้งหมดกี่คนคะอาจารย์ที่เขาจะแจ้งอะค่ะ
เออ ฮะ ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็คงจะต้องมีลูกหมีส่วนจะมีผมด้วยหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ยินดีนะ
อืม
เพราะผมก็โดนมาหลายคดีแล้ว
อืม
อ่าไอ้เรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมก็เยอะอยู่แล้วนะ
อืม
เพิ่มอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs>
แล้วคิดว่าอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าจะเคลียร์กัน รู้เรื่องไหม
มันพูดยากนะเพราะว่ามันจะจบก็คือเขาต้องใช้หนี้ก่อนนะ
อืม
ถ้าเขาใช้หนี้ปุ๊บเราทำความเสียหายเนี่ยแล้วก็ให้เขาไปฟ้องศาลเราแพ้แล้วก็ใช้ นะครับนะไม่มีก็ขายบ้านไปแค่นั้นเองนะ
พี่ลูกเมย์ยังหวังว่าจะได้เงินล้านสี่กลับมาไหมคะพี่
อ๋อหวังสิคะก็คือก็ต้องเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มที่สองล้านนะคะ
อืม ครับ
ล้านสี่ที่จะเคลียร์กันวันนี้ก็คือ
ก็เรา
อะไรต้องมีไหมคะถ้าคราวนี้ค่ะ
ก็ก็เราก็เต็มที่เลยไง
เต็มที่ให้แล้วล้านสี่ที่เขายัง
อ่า อ่าถ้าจะตกลงกันไม่ได้ก็สองล้านก็เต็มที่เลยเราไม่ลดนะดอก
ไม่สะดวก
อืม
บ้งดอกเบี้ยก็ตามกฎหมายร้อยละห้า
ครั้งหน้าก็จะไม่ใช่ราคานี้ละ
อ่าก็สองล้านครับครับครับ
แล้วอย่างหมิ่นประมาทคิดว่าเขาน่าจะเรียกอยู่ที่เท่าไหร่
ก็แล้วแต่เขาเลยเขาก็เสียหายเท่าไหร่เขาก็มีทนายอยู่แล้วพี่ประมาณก็ดูแลให้ ทางเราก็สู้ไปว่าเราหมิ่นหรือไม่หมิ่นยังไงนะ
ค่ะ
ก็ไปสู้กันครับ ครับ
อย่างนี้เรียกว่าเกมพลิกไหมคะ
ไม่มีอะไรพลิกเลยเหมือนเดิมเราก็ยังคงยืนยันดำเนินคดีเขาเหมือนเดิมพรบเช็คเหมือนเดิมยืนยันดำเนินคดีไม่ไม่มีอะไรพลิกครับส่วนพี่ประมาณแกจะมาชี้แจงว่ามีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอะไรก็เป็นความเห็นของพี่เขา เราก็เคารพนะนะครับ
อืมอย่างเมื่อกี้ในที่เราได้เจรจากันพี่ลูกหมีได้คุยอะไรกับพี่ปูไหมครับ
ก็เป็นการพูดคุยกันค่ะปรับความเข้าใจ
ปรับความเข้าใจ
อืม
กันอะไรเงี้ยค่ะก็พี่เขาก็พูดเหตุผลมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกหมีก็รับฟังค่ะก็ไม่มีอะไร
อืม
เพราะว่าในระหว่างเจรจาลูกหมีก็ขอโทษเขานะ
ค่ะก็
อืม
ขอโทษเขาอะไรที่เราดูแล้ว ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ ขอโทษเขาแล้วแต่เขายังโกรธอยู่ นะครับ
รู้สึกผิดหวังไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนว่าเราคาดหวังว่าเหมือนเหมือนมันจะจบสวยวันนี้ครับ
ก็เอ่อไม่ได้ผิดหวังอะไรนะคะก็ถือว่ามันเป็นความความคิดของพี่เขาก็ให้โอกาสที่ต่างคนต่างคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาในการ ที่สอนอวันนี้ยาวนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ